สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์นะคะและยอดหัวใจใน TikTok เนาะจะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้นะคะก็คือ spesmm นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยแล้วแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลยแต่ถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเมื่อทุกคนสมัครกันเสร็จแล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขอเนี่ยเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจหรือยอดกดไลค์ใน TikTok นั่นเอง ก็เลือกไปที่ TikTok ได้เลย เสร็จแล้วก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ เราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยหาเป็นเพิ่มยอดไลค์กันได้เลยนะคะ นี่บริการที่เราใช้ก็คือ 1244 นั่นเองเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนกลับไปคัดลอกลิงก์วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะ กดไปที่แชร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Copy ลิงก์ได้เลย เสร็จแล้วนะคะก็ให้นำลิงก์มาวาง ใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยเนาะ เราจะเอาแค่ 500 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่ที่ 5 ชั่วโมง 5 นาทีนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะ ต่อมานะคะในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินมีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR code ช่องทางที่ 2 คือ Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG หรือแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด และก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยลิงก์สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ว่าเป็นลิงก์วิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดหรือเปล่านะ หากขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าลิงก์ของเรานั้นถูกต้องนะคะ ในส่วนของตัวช่วยเหลือนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อแอดมินโดยตรงเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆเนาะสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมง และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่เราได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะคะ จ่ายค่าต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองเนาะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะคะ spesmm ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะจะพาทุกคนนะคะ กลับไปดูตอนนี้ยอดหัวใจเราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะยอดหัวใจของเราอยู่ที่นี่เลยค่ะ 33 ใจเนาะขออนุญาตตรงนี้รอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะจากเมื่อกี้แค่ 33 ใจเองตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาเป็น 617 ใจเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจบริการดีๆแบบนี้นะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์แล้วเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ